สวัสดีจ้าพี่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแหน่ฝนตกแฮงแฮงขากลับ พาแฟนมาฉีดวัคซีนขากลับฝนตกแฮงคักพี่น้องเบิ่งแหน่ ตกจากๆอีหลีนี่เป็นตาไปก้านอบก้านกบก้านเขียดก้านอึ่งเนาะพี่น้อง ตกแฮงอีหลีนี่ได้ เบิ่งแหน่มืดเลยถนนแทบสิบ่เห็นเลยพี่น้อง ต้องใช้แนว ปัดอย่างไว
Am Ende der Straße links abbiegen.
เลย เห็นบ่พี่น้อง ตกแฮงคัก มาฉีดวัคพาแฟน มาฉีดกับ พาแฟนมาฉีดวัคซีนก็บ่ดนพี่น้องประมาณ30นาทีเนาะ 30 Minuten da warst du นะชัด ฮะ ประมาณ30นาทีพี่น้องเพิ่นว่า
Jetzt links abbiegen.
ตกคักตกแน่พี่น้องเบิ่งเอาฝน บัดบ้านเฮาดำนา คือบ่ตกใส่กล้าใส่นาแหน่แบบนี้เนาะพี่น้อง บางที่ก็ตกจนน้ำท่วมเด้พี่น้องบ้านเฮานะ เบิ่งแหน่ป๊อดตกคักตกแน่พี่น้อง น้ำก็ท่วมคือกันเด้อทางใต้ของเยอรมันพี่น้องท่วมคือกัน เพราะว่ามันตกขนาดนี้เนาะ แม่น้ำมันก็เจิงนองขึ้นมามันก็ล้น ก็หน้าฝนคือว่าแหละหน้าเห็ดออกพี่น้องหน้านี่นะ เดี๋ยวพี่ใหม่สิไปหาเห็ดอยู่
Nach 400 Metern rechts abbiegen.
เห็นบ่พี่น้อง ฝนฝนฝน ตกแฮงอีหลีหรอ
Jetzt an der dritten rechts abbiegen.
โลกสดสวย อันแสนกว้างไกล มวล ทุกพิษภัยดูมากมี โอ้พี่น้องภาพสั้นแค่นี้ก็น้อจ้ะบ๊ายบาย
Nach 200 Metern rechts abbiegen. Danach.